กำลังตาม เจ้ายักษ์ครับเจ้ายักษ์ ทีมงานไหนไม่รู้ครับตามไปดูก่อน สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอ โชคชัยครับ โคราช นี่บังฝุ่นขนาดนี้กำลังสวยเลยครับ ไม่ใหญ่เกินไป เปิดไฟเลี้ยวแล้ว ฝนก็จะตกครับ ช่วงนี้พายุจะเข้านะ เอาละครับถึงหน้างานเทแล้วครับ เต็มกล่องเลยครับงานเหมา โอ้ดูกองดินดิยังกับ10 ล้อครับ อ๋อ สวัสดีครับโอ้เสียต้นเสียต้น ว้า
มารอนานแล้วดิ
อันนี้วิ่งมาจากไหนนี่
ทาง
นี่คันนี้ไม่ได้วิ่งเหรอ
ไม่ได้วิ่งครับมาแต่ลงแป้ง
เอา
มาที่มัน
ไปวิ่งกับเขาไปนี่โจทย์ทำไมนี่
โอ้
อันนี้ขึ้นบ่อวะ
ไม่ได้คุณบอกครับ
ฮะ
ปากพระแต่ว่าปากทางมันจะงอก
เดี๋ยวดูที่เทก่อนครับค่อยไปดูหน้างานขุด
พี่ผม
ไป จะพาไปรีวิวอะไรนะ ฮะ
อยู่ รถดำข้อเกษตรหน่อยพี่
เสียต้น ไอ้คันนั้นได้วิ่งไหมไอ้อะไรนะไอ้
ไม่มีใครได้วิ่งเลยพี่
อันนี้วิ่งแต่รุ่นใหญ่เลยป่ะ
ครับวิ่งแต่รุ่นใหญ่เลยครับ
โอ้เจอ ดูพาเดินมาดิ อันนี้ในอำเภอโชคชัยเลยป่ะ
ครับผม
ตรงเนี้ย
ครับเทศบาลเลยครับ
เทศบาลเลย โอ้ เจอเจ้าถิ่นอีก จุ๊จุ๊จุ๊ อ๋อนี่อูเหรอ โอ้ สวัสดีครับ โอ้ยเจ้าถิ่น เอ้ย จุ๊จุ๊จุ๊ สวัสดีครับผมวู้ โอ้ หมาไม่กลัวหรอกหมาน่ะ อู้ จิงจกยังร้องไหม บางคนเลดย้ำหมุด อู้ดูคัสซีเทียม ทำสีอีกป้า โอ้115มั้งนี่ เครื่องอีสุ115หรือเปล่า
115
115ฮะ
115แท้ๆเลย
อู้
สุดยังพี่
นี่ตัดแปะนะนี่ดูแล้ว ดำขวาน ทะเลด อู้ดูขา บันได
ไม่ได้เหล็ก
โอ้ นี่ NPR ใช่ไหมช่าง
ครับ
โอ้
ปั้นไหม
อู้ช่าง ผมอยากได้หมวกเนี่ย นี่ ช่างมีไหม
ไม่มีครับอันนี้
อ้าว
ติดรถมา
ติดรถมาเหรอ
ไอพีทไปไหนหรอ
แล้วติดรถมาแล้วใส่เจ
โอ้อยากได้เนี่ย เนี่ยดู เจ็บด้านข้าง ย้ำหมุดสวยเลยครับ อู้กันชน
ดูถังหน่อยอะไร
โอ้นี่
เอาทำไม
เพิ่มตะขออยู่ตรงนี้ครับ
วันนี้มารีวิว 120ขึ้นบ่อไปรอดแล้วเนี่ยนะ
ใส่ยื่นออกมา สวัสดีครับช่างสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไหนเจ้าของอู่
นี่
โอ้ ต่อรถเหรอ
เออได้ต่อนะครับผมซ้อมตั้งระบบเลย
ฮะ
ซ้อม
อ๋อซ่อมอย่างเดียว
ครับนี่ติดตั้งชุดนี้เลย
ฮะ ไหน
ติดตั้งชุดนี้เลยเนี่ย
ทิฟฟี่นะ
40,000 กว่าคุ้มไหมก็
นี่นะ เท่าไหร่นะ ฮะ
ทั้งชุด
ทั้งชุดเท่าไหร่
ทั้งระบบ 40,000 กว่า
ทั้งระบบ 40,000 กว่า
นี่เลย
ซื้อมาจากไหนนี่
ซื้อมาแต่เชียงกงบางน้อย
เชียงกงวังน้อยเหรอ
ครับผม
อู้สวยอยู่ดิ
เอามาทำสีมาอะไร
อ๋อซื้อมาทำสีเอง
BY ช่างตู
อันนี้อู่อะไรครับนี่
ช่างอ้วนอีสุแดง
ช่างอ้วน โอ้ ไหนวางหัวดูสิช่าง อยากเห็นแบบเต็มๆอ่ะ
ไอ้นักก็ไอ้นักก็โอ้หัวต้องดึงลงอ่ะ
ไม่นักเลย โยนไม่นักกันเลยดึงลงเลยมันดึง
เนี่ยผมอยากได้รูลมแบบนี้แหละ สวยเลยโอ้
เอาล็อกขาไว้มันจะได้งานเพราะว่าหัวมัน
หล่อ หล่อมาก
ทางไป
นี่ส่งชุบมาหรือเปล่านี่
เป็น
เอามา สั่งเข้ามา
งานแค่เลยเป็นงานสั่งเลยนะครับ
หืม อ๋อดูครับ อันนี้เสริมมาใช่ไหม
ครับเสริม
อู้หล่อมากครับ โอ้โห
ตอนนี้รถในล่างเฉยเลย
เจ้าของอยู่ไหนนี่
ฮะ
เจ้าของอยู่ไหน
นี่เจ้าของอยู่นี่
ฮะ
นี่เจ้าของ
บิงครับ
อ๋อ อันนี้ตัดแปะหรือว่าสั่งมาครับ
อ๋อตัดแต่งครับ
อ๋อตัดแปะครับ
ซื้อเหล็กมาแล้วตัดแต่ง
แต่นี่ก็น่าจะสั่งมาเนาะ
อ๋อตัดแต่งเหมือนกัน
ตัดเหมือนกัน
ตัดหมดเลย
ตัดแปะหมดเลย
ครับ
โอ้คือดิ นี่ดูครับ
งานช่างเม่น
เก็บมุมเก็บโค้งได้แบบสวยงามเลยครับนี่ โอ้ งานตัดแปะครับ โอ้ยทำไมไม่แปะคัสซีเทียมด้วยล่ะ
ดีนะไม่ทา
<laughs> โอ้และไอ้ตัวนี้ล่ะตัวซุ้มล้อนี่ล่ะ
ดีนะไม่ทาสีกากเทศเลย
ฮะ
อันนี้สั่งมาครับ
อ๋อสั่งมา
ครับ
กระทะก็ส่งชุบสั่งมาเหมือนกัน หล่อครับ พี่เอาไปวิ่งอะไรนี่วิ่งพวกมันเหรอ
วิ่งมันกับเพื่อของอย่างเดียว
แล้วหมวกพี่ทำมาจากไหนอ่ะ
นี่มาแต่ ปักคุณไทยครับ
มีอีกไหม
มีสั่ง
ต้องสั่ง
จ้างต้นสั่งให้พี่หน่อยวะ พี่ต้นฮะ
ที่จะเอา เซตนี่นะ
เออเนี่ยแบบนี้เลย
จะเอาแบบนี้นะ
เออ
ครับผมเดี๋ยวผมถักไปผม
เท่าไหร่นี่ เท่าไหร่
มูนี่มันอยู่ไม่รู้คือกันนะพี่ ถ้าอย่างชุดของพี่มันรถมันหัวนอกมันจะกว้างกว่าเหรอ
หืม
มันต้องกว้างกว่ามูนี่นะ
แต่ต้นทำเมื่อไรเฉพาะหน้าผาก
ของฉันอ่ะ หลายบาท
ไม่คือ ไม่ได้เอาเต็มก็เอาขนาดนี้แหละ
เขาไม่เอาเต็ม
ตัดแปะงานตัดแปะครับ ทำไมมัน อันนี้เลท304ใช่ไหม
304
โอ้
เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลย
ดูครับ ถังน้ำมันเลด อู่ช่าง
เลดเป๊ะครับ
อ๋อเนี่ยอู่ช่างตู้นี่
เลดเป๊ะเลยพี่
เรียกแปะแปะเรียก
โอ้ยจัดกองเลด36มาใส่เลย27มาใส่เลย
เดี๋ยวเราวางโบก่อน
โอ้จะวางเทอร์โบเหรอคันนี้
จะวางเทอร์โบ แต่ตอนนี้วางกิฟฟี่ก่อน
กันตัวเนี่ยคนนั่งจัดการ
เดี๋ยวพาไว้นู่นแหละพาไปสอง
นี่ 17.5 หรือเปล่านี่
ระหว่างวิ่งมันกันเลย
19หรือเปล่าวะ ขอบ 17.5 ครับ โอ้
แต่โค้งมาเลย
สวยมากเลยอ่ะ
ฮะ สีนี่ อันนั้นสีดินดงเลยดีแล้ว
สวยมากครับคันนี้
ยังไม่เข้า
กระบะมีเนียมครับ
แล้วให้เสียพัก
ข้อเกษตร
ยังไม่คืนเจ้ากระบะ
โอ้ไฟท้ายนี่ ญี่ปุ่นไหมนี่ ฮะ
ไฟท้าย ของญี่ปุ่นเลียนแบบ
เรียนแบบญี่ปุ่นใช่ไหม อู่นี้เป็นงานซ่อมเอ้ยพี่ต่อจากอู่ไหนนี่
ช่างสู
นั่นน่ะสติ๊กเกอร์เลยบอก
ฮะ ติ๊กเกอร์ตามนั้นนะ
สติ๊กเกอร์ตามถังน้ำมันเลยพี่
อ๋อที่ไหน
ปางน้อย
ฮะ
ปางน้อย
ถูกใช้เลยบอก
โชคชัย
โชคชัย
ถูกใช้ บอกเอามาเจอตัว อะไร แล้วที่
เท่าไหร่พี่เบ็ดเสร็จคันนี้
โอ้ย
ฮะ
บอกมันถูกแต่รักห้ากว่า
ฮะ
รักห้ากว่า
500,000 กว่า
500,000 กว่า
ทั้งหมดนี้500,000 กว่า
ยังไม่จบเลยครับ เดี๋ยวโปรยจะฟรีอีก
อ๋อ โอ้งานตัดแปะเนียนมาก
ปั้นใหม่ปั้นใหม่ปั้นใหม่
โอ้ภายในก็ทำใหม่เหรอ
ครับแต่ยังรอช่างอีกทีนึง
โอ้ คือแบบ สุดจัดเลยครับภายใน
อัน นี้ก็เดี๋ยวพื้นนี่ระบุตัวนี้ลงต่ำหมดเลย
โอ้นี่
ครับห่อใหม่หมด
พื้นนี้ปูเลยนี่ปูเต็มไปเลยนี่
ก็ รอช่างเขาอีกทีนึง
อ๋ออันนี้พวกนี้ทำสีใหม่ใช่ไหม
ครับ
อันนี้งานสีใช่ไหมไม่ได้หุ้ม
ยังครับเดี๋ยวผมที่หลังอีก ผมหมด
ผมว่าหุ้มดีกว่า
แต่ผมสีนี่ แบบเดียว
อันนี้ซื้อมือสองมาเหรอ
ครับ
ซื้อมือสองมาทำเหรอ
รอยรถเดิมครับแต่ว่ามาปั้นใหม่
อ๋อ รถปั้นใหม่ โอ้ประตูปิดได้ดีมากเลยอะ มา สีก็โอ้โหเนียนมากครับ
ยังไม่ได้ล้างเลย เขาหอกน้ำเอามาเลย
ขากระจกแปลงเหรอ
ครับ
มีแต่งานแปลงหมดเลย
นี่ ทีเด็ด บันได2ชั้นเลย
นี่ชื่ออูชื่ออูช่างจู
ชุดนี้ของแท้เลยเหรอ
ของ ไม่น่าใช่ของแท้หรอกครับแต่ว่าของแท้ไม่ได้เอาไปทุบ
อ๋อ
อันนี้สั่งเข้ามาเลย
ของ PCY เลย
PCY นี่นะ อูช่างตู่เบอร์ตามนี้เลยครับ ถังน้ำมันนี่หุ้มเหรอ
หุ้มครับ
อ๋อ งานหุ้มครับ สวย โอ้ นี่ก็น่าจะตัดแปะครับ สวยสวยสวย เสียต้นไม่เอาแบบนี้ป่ะหรือว่าเอาแค่นั้นพอ
เอาแค่นั้นพอแล้วครับ
เอา สุดจัดครับ
แค่นั้นก็ไม่มีแรงจะล่างแล้ว
เออเนาะ
ติดเกียร์เมา
ขี้เกียจล้างอีกเนาะ
ครับ
เลดเยอะก็ขี้เกียจเช็ดอีก
อย่าเช็ดอีก เป็นข้าวอีก
อยู่ทางนั้นผมก็
ประตูปิดดีมากกระบอกกี่ตันนี่6 ตันบ่
6 ตัน
จ้า ครับ อ้วนนะ
โอ้ขนาดหม้อพักยังเลดไหม
ไม่ชักล็อกแต่เจ้าของไม่ไปช่วยเขาทำ
ดูครับ นี่ ท่อเลดเลยเหรอ
ครับท่อเหล็ก
โอ้ สุดจัดครับอุ้ยเกือบ เหยียบหมาครับ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ยังไม่จบนะครับ500,000แล้วยังไม่จบ
ยังไม่เต็ม
ยังไม่เต็มครับ
จัดไม่เต็ม
จัดเต็มแล้วเหลืออะไรอีกเทอร์โบป่ะ
แล้วโบครับ
ต้องเกาะโบเนาะ ทุกวันนี้มันต้องเกาะโบ โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ